สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Corolla ae110 ตัวนี้เป็นปี 1995 ครับ เครื่องเดิม 5A น้ำมันล้วน เกียร์ออโต้เข้านิ่มเปลี่ยนครบ ภายในเบาะกำมะหยี่สวยสะอาด แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้ง 4 บาน ช่วงล่างดีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดัง สีสันพอได้ตามสภาพมีริ้วรอยตามการใช้งาน โดยรวมขับขี่ดีขับทางไกลได้สบายความร้อนนิ่งๆหายห่วง เอกสารครบภาษีหมดเมื่อปี 64 ครับ สนใจดูรถได้ที่นนทบุรี หมู่บ้านสวิตโฮมไทรน้อยครับ หรือติดต่อสอบถามเพียงเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว